สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่หน้าบ้านนะคะ ก็ยืนอยู่หน้าประตูเข้าทางสวนแม่นะคะเนี่ยค่ะ ด้านหลังเนี่ยนะคะเอาวันนี้นะคะจะมามัดต้นไม้นะคะ เป็นไม้เลื้อยให้แม่นะคะ ก็คือต้นนี้เลยค่ะ ด้านหลังเนี่ยนะคะ ต้นนี้คือต้นพวงครามนะคะออสเตรเลียนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะสูงนะคะ แล้วก็จะอยากให้เขาเลื้อยไปในระเบียงของแม่นะคะงั้นเดี๋ยวไปทำด้วยกันเลยนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นประตูนะคะเข้าสวนของแม่นะคะ ก็ด้านหน้าเนี่ยนะคะจะมีต้นคริสติน่าอยู่นะคะ แล้วเราก็ปลูกต้นพวงครามออสเตรเลียเนี่ยนะคะ ไว้ด้านหลังนะคะ คือรากเขาจะอยู่แอบไว้ข้างหลังเนี่ยนะคะ แล้วก็เราตั้งใจอยากจะให้เขา เลื้อยขึ้นข้ามกำแพงนะคะเนี่ยค่ะข้ามกำแพงเข้าไปในระเบียงของแม่นะคะ ตอนนี้เป็นช่วงบ่ายนะคะแดดจะค่อนข้างแรงนะคะ แล้วก็ที่ความจริงก็คือมันแรงกว่านี้ค่ะ เราก็รอให้มันร่มนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ เวลาเราเข้ามาในระเบียงของแม่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ ตอนนี้คือมันร่มมาได้ครึ่งหนึ่งแล้วก็คือ เพราะว่าเราต้องการจะทำงานตรงนี้นะคะ ก็เลย ตอนนี้เวลาเนี้ยคือกำลังดีนะคะ เนี่ยค่ะแล้วก็เราจะให้ต้นพวงครามนะคะเขาเลื้อยเลื้อยจากฝั่งโน้นนะคะขึ้นมา แล้วก็ ยาวไปเลยนะคะ ยาวไปจนถึงประตูเลยค่ะ เพราะว่าแม่เขาอยากให้แบบมันห้อยห้อยลงมาตามกำแพงของเขาเนี่ยนะคะ ในส่วนของสวนนะคะเอ่อรกมากเลยค่ะ แล้วก็ช่วงหน้าฝนที่ผ่านมานะคะ ตรงนี้มันเป็นเนินนะคะ ก็จะโดนน้ำ พัดไปเลยค่ะ น้ำจะไหลออกมาจากหน้าบ้านนะคะ แล้วก็พัด พวกกาบมะพร้าวไปกองอยู่ข้างหลังนู่นเลยค่ะ ก็เดี๋ยวคงต้องออกมาทำอีกรอบนึง แต่ว่าต้องรอให้ฝนหยุดก่อนค่ะ เขาก็จะซื้อต้นไม้ต้นใหญ่ๆมาไว้เลยนะคะ ต้นนี้โตเร็วมากค่ะ หลิวทอง ซื้อมาแบบต้นแค่เนี้ย ตอนนี้ขึ้นสูงมากเลยค่ะ เดินพาชมหน่อยนึง ตรงนี้ก็จะเป็นทางลงไปสวนของเขานะคะ ตอนนี้รกนะคะ ลงไม่ได้ ก็จะมีที่นั่งของเขาเนี่ยนะคะ อยู่ ใต้ เขาเรียกว่าอะไร ใต้ไอเนี้ยค่ะระแนงไม้เนี่ยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะต้องมัดเฟื่องฟ้าให้เขานะคะ จะมีต้นนี้ต้นหนึ่ง คือต้นโน้นวันนั้นมามัดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าต้นนี้ยังไม่ทันได้มัด ก็เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะมัดค่ะ แล้วก็คราวที่แล้วปลูกชาฮกเกี้ยนไปนะคะ ก็ยังอยู่ดีมีสุขอยู่นะคะ ก็เขาอยากจะให้อ้วนๆหน่อยก็เลยต้องปล่อยนะคะ ไม่ได้ตัดแต่งให้เขานะคะ ก็เดินเลยออกมาหน่อยก็เป็นสนามหญ้านะคะ วิวตรงนี้สวยมากเลยค่ะ ตอนนี้แดดร้อนมากเลยค่ะ ไม่ค่อยอยากจะออกมาจากบ้าน แล้วก็ถ้าหมุนกลับมานะคะ ก็จะได้วิวประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาร์กไว้ก่อนว่าจะเจาะตรงไหนก่อนนะคะ งั้นเดี๋ยวไปทำเลยค่ะ ตอนนี้ก็เจาะรูแล้วก็ใส่ห่วงเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมา มัดเหล็กกันนะคะ เหล็กที่จะใช้นะคะ จะเป็นเหล็กแบบนี้นะคะ ก็ซื้อมาประมาณ เก้าถึงสิบ เมตรไม่แน่ใจ ก็มันตัวนี้นะคะแข็งแรงมากเลยค่ะ เพราะว่าเคยใช้กับเฟื่องฟ้าที่บ้านเก่านะคะ แล้วก็เอาอยู่นะคะ เพราะว่าไอ้ต้นพวงครามนี่ก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะคะ เวลาโตก็คือน่าจะ ค่อนข้างแบบกิ่งก้านเขาเยอะนะคะ ต้องใช้เชือกหรือลวดที่แข็งแรงนะคะ วิธีติดนะคะ เราก็จะเอาตรงปลายเนี่ยนะคะ สอดเข้าไปในไอตัวห่วงนะคะ แล้วก็ตอนตอนจบนะคะ เราจะงอเขาแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ตัวนี้ล็อกนะคะ ตัวเนี้ยค่ะ ล็อกนะคะ แล้วเวลาล็อกนะคะ ก็จะใช้ไอตัวตัวเนี้ยค่ะ ล็อกอีกทีหนึ่งนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ โอเคค่ะ ในส่วนของการมัดลวดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เพราะว่า ไอ้ตัวนี้ค่ะขาดไปหน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวไปซื้อมาต่อได้ค่ะ เพราะว่ายังไงต้นไม้ยังเลื้อยมาไม่ถึงอยู่ดีนะคะ งั้นเดี๋ยวจะไปจับต้นไม้จากฝั่งนู้นนะคะ พาดมาฝั่งนี้ค่ะ ได้แล้วค่ะ ก็จับพาดมานะคะ จากด้านนอกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ค่อยๆเลื้อยไปนะคะ อีกหน่อยนะคะ ถ้าเขากิ่งก้านแตกเยอะนะคะ แล้วก็จะทำชั้นที่สองขึ้นไปนะคะ น่าจะได้สักสามชั้นนะคะ ก็คือตรงที่เป็นตรงเนี้ยนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ว่าจะให้เขาเลื้อยนะคะ นี่ค่ะ ก็ขาดไปนิดนึงนะคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันต่อได้ค่ะของแบบนี้นะคะ ก็เฟื่องฟ้านี่คงจะไม่ทันแล้วค่ะ เพราะว่าเย็นมากแล้วเดี๋ยวต้องไปทำอาหารเย็นนะคะ พระอาทิตย์น่าจะใกล้จะลับแล้วค่ะ นี่ใช่ละ เนี่ยค่ะ ระเบียงนี้ก็วิวสวยนะคะ ค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ได้เหงื่อดีมากเลยค่ะ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ